ทดสอบทดสอบ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านขอเชิญพบกับ ศึกชิงอบาย คู่เอกในวันนี้ฝ่ายแดง อัปมงคลน้อยสิทธิเรียบาล ชั่งน้ำหนักก่อนต่อย120 ปอนด์ สถิติการชกชนะรวด ฝ่ายน้ำเงิน ยาวเหยียดลูกเขียดคา ชั่งน้ำหนักก่อนตาย22 ปอนด์ไม่เคยพบสถิติ ยกที่หนึ่งอัปมงคลน้อยเดินหาครับเดอรี่เข้าหาแล้วครับเตะขวาอัปมงคลเตะขวาอัปมงคลเตะขวาเตะซ้ายกระโดดตีศอกครับตีเข่าจับคอตีเข่าอยู่นะครับตีเข่าตีศอกแตกแค่นี้เห็นครับ5 เข็มชิวแม่นฟามาให้แล้วครับ5 เข็ม30,000ตีศอกทีนึงครับเตะขวาเจาะยางครับเตะขวาเจาะยางยาวเหยียดยาวเหยียดลูกเขียดข้านอนเหยียดยาวแล้วครับกรรมการนับ1 2 3เอ้า
ไม่ได้โกรธกันแต่ตะบันกันบนเวทีเป็นเรื่องแปลกดีที่ทุกคนจะต้องศึกษาเป็นเรื่องเวรกรรมการพนันหรือเกมกีฬาเพราะในบางคราต่อยกันพิการจนถึงความตาย
ไม่ได้โกรธกันแต่ตะบันกันบนเวทีเป็นเรื่องแปลกดีที่ทุกคนจะต้องศึกษาเป็นเรื่องเวรกรรมการพนันหรือเกมกีฬาเพราะในบางคราต่อยกันพิการจนถึงความตาย
ฝึกทำร้ายกันตั้งแต่เด็กเล็กจนใหญ่โตมาประสาทมึนชาซาดิสก็เพราะผู้ใหญ่สอนไว้พวกเซียนพนันต่างก็เชียร์กันเพราะมันสะใจใช้เล่ห์เพทุบายทะเลาะกันไปจนถึงที่บ้าน
น่าแปลกใจจังเสียงเฮดังลั่นให้นกข้างหนึ่งยิ่งเสียงลมตึงยิ่งมันสะใจไม่มีสงสารสงสัยจังเลยหัวใจทุกคนนั้นคงพิการไม่มีสงสารคนโดนชกล้มกับชมคนทำ
ไม่มีสงสารคนโดนชกล้มกับชมคนทำ
ไม่มีสงสารคนโดนชกล้มกลับชมคนทำ
คุณรู้ไหม ร่างกายเรามีไว้สร้างความดี ไม่ใช่ไว้ต่อยตี ดังที่คุณทำ เลิกได้ไหม มันเป็นบาปอกุศลกรรม จิตใจจะมองคล้ำและนำไปสู่อบาย
1 2 3เอ้า
เลิกเถอะนะคนดีการต่อยตีไม่ใช่เกมกีฬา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 
เลิกเถอะนะคนดีการต่อยตีไม่ใช่เกมกีฬาเลิกเถอะนะคนดี การต่อยตีไม่ใช่เกมกีฬา